เดี๋ยวเอาจริงปะ หัวไหล่ยืดตามกูปู ชอบแหละเราอะ เอาเลยหลังแหวนหลังแหวน
ทำไม่ให้ไม่ action
ไปถ่ายไปถ่าย
วิดีโออยู่
เหนียว ยิ้มยิ้มยิ้ม ไปยกให้หมดเร็ว เดี๋ยว
ยังงงอยู่ ได้ไหมไอ้นี่ได้ไหม อนุช
ถ้าป้าบอกจะตัดออกละ มาดิ
เดี๋ยวนี่วีก่อนวีไอ้แค่วี
มาเฮียเฮีย